สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัย วันนี้มาในงานแปลกใหม่ที่อยากเอามาให้ชมกันนะคะ เป็นงานใหม่ทั้งผืนนะคะ ผืนนี้นกบอกเลยว่า อันนี้เป็นงาน ยืนไหมแล้วก็พุ่งไหมนะคะ เป็นงานซิ่นเข็นค่ะ ซึ่งไม่ค่อยมีมาให้ชมบ่อยๆ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น อ่ายืนฝ้ายพุ่งไหม คือไหมแกมฝ้ายทั้งผืน แต่อันนี้ไหมทั้งผืนแม้แต่เชิง ก็ยืนไหมพุ่งไหมจกไหมนะคะ เดี๋ยวนกให้ดูทีละส่วนอ่ะดู หัวซิ่น หัวซิ่นตรงนี้ก็เป็นงานใหม่นะคะ งานใหม่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วตัวซิ่นเห็นไหมคะ ตัวซิ่นจะเป็นเข็น เข็นไหมนะคะ โดยสีเขียวกับสีดำนะคะ นี่เลยค่ะ เข็นแบบโบราณบ้านเรานะคะ นกให้ดูใกล้ๆนะคะ งานก็จะมีความวิบวับวิบวับเงานะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะนี่ สีเขียวต่อด้วยเชิงนะคะ เชิงจกมือนะคะ อันนี้หรือเรียกว่าจกขนเม่นนะคะ เป็นงานไหมค่ะ ลายลายสองท้องนะคะ เห็นไหมคะ มีนกสองคู่ข้างล่าง คู่ใหญ่ข้างบนคู่เล็กนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ งานละเอียดฝีมือช่างดีมากค่ะ ผืนนี้นกขอบอกนะคะ เห็นไหมคะ ขานก ดอกมีมีความอ่อนช้อยนะคะ ขอลายเห็นไหมคะ เน้นโทนสีเขียวนะคะให้เข้ากับ ตัวซิ่นนะคะ บอกว่างานผืนนี้งานดีมาก นานๆจะมีมาให้ชมกันนกบอกเลยค่ะ แบบนี้ไม่ได้มีมาให้ชมกันบ่อยๆค่ะ อันนี้เป็นงานพิเศษที่มีลูกค้าท่านหนึ่งสั่งนกทำนะคะ งานใหม่นกอยากเลยหยิบมาให้ชมกันค่ะ เพราะว่างานแบบนี้นานๆที่ จะมีให้เห็นกันราคาค่อนข้างสูง เพราะเป็นงานไหม อันนี้ไหมแท้เลยนะคะ ไหมแท้แล้วย้อมสีเองนะคะ ช่างย้อมสีเองใช้ความพิถีพิถันนะคะ ใช้ความประณีตมากในการใส่สีแล้วก็งานฝีมือช่างก็สุดยอดค่ะ นี่ค่ะใครที่ชอบชมนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยนะคะ สุโขทัยนกฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ ใครที่อยากได้ซิ่นงามๆสามารถทักทายถามนกได้ค่ะยินดีที่จะบริการแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ